ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุดสายตรวจจราจร บริเวณหน้าอก พร้อมเก็บ ใส่เสื้อสะท้อนแสงให้เห็น รับทราบแล้ววอสิบห้าที่เกิดเหตุ ครับ ที่เหลือนะครับ ทั้งหมดเอาเอา เอาเอา ช่วงบ่ายจะมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุหมู่ แจ้ง แม่สอดแจ้งข่ายข้างเคียงรับทราบได้เปลี่ยน
ที่สถานีตำรวจไม่ภูธรแม่สอดใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้รถ ยางแตกอยู่ ที่ ทางพิบาลครับ
แม่สอดหกหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดวยี่สิบสองที่เกิดเหตุเปลี่ยน
สอดหกหนึ่งหนึ่งทราบเปลี่ยนแม่สอดแจ้งชุดหกศูนย์ที่วสี่ใกล้ใกล้เคียงวสี่ร่วมวยี่สี่ที่เป็น แม่สอดหกหนึ่งหนึ่ง สองแม่สอดหกหนึ่งหนึ่ง แม่สอดแจ้งแม่สอดสองหนึ่งเปลี่ยน มีเหตุวสี่สิบ มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนห้าราย ใกล้แยกทางพิบาลเปลี่ยน
นี่ก็สามส่วนได้ตรวจที่เกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวให้ ผู้บาดเจ็บเนี่ยรถพยาบาลได้นำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ให้สามศูนย์เนี่ยนำรถ ยนต์โดยสารนะครับวอห้าที่
วยี่สิบสี่นี้รถ โรงพยาบาลได้นำผู้บาดเจ็บ จำนวนห้ารายนำส่งรพแม่สอด เป็นที่เรียบร้อยเปลี่ยนแม่สอดสามศูนย์วสี่ตรวจที่เกิดเหตุ พร้อมทั้งเก็บรถที่เกิดอุบัติเหตุนำไปเก็บรักษาไว้ที่สภแม่สอดวยี่สิบสี่นี้เปลี่ยน